มันจะถึงเร็วไป
พูดตรงนะไอ้คนพายมาแต่หัวเรื่อยตัวดีเลย
มันจะถึงเร็วไปไอ้
ไม่ถึงเร็วหรอกเขาบอกว่าเหลืออีก8 กิโลอ่ะ
ทั้งหมด8มาแล้ว2
รอเหลืออีก8 กิโล
โอ้ยหลุดเลยไม่มี โอ้คอหักเลย
อ้าวแสงเหรอใจเย็นใจเย็นแล้วไม่
ตายแล้วไปขวางทำไม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไร ไม่ได้เอาไอ้ตัวไอ้ ลอยเอามา ไม่ถนัดใช่ไหม
ไอ้น้องก็รออยู่ไม่ทันขยับที
เอาเราเซงเขาแล้วเนี่ย เขาอุตส่าห์รอเราจะต้องรอเขาบ้างดิ ไม่ต้องรอมัน
มันจะไปเร็วจริง
ใช่ต้อง
แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขา
พี่เสือ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะนั่นโดนเล่นน้ำดีกว่าคุณตั้มจะลงแล้ว
ไป
ไอ้ขี้วะไอ้ขี้
ตูดาว
ไอ้ขี้
หาเรื่องอะไรไงคือสรุปหาเรื่องไง
ไอ้ขี้ครับ
ยังไงให้มันตกได้วะ
ในการซ้อมเวลาลงเรือลงยังไงเฮีย ปลอดภัย
ไอ้พวกนั้นมันหมดแล้ว
ไอ้พวกนั้นหมดแรง ไม่พายเลยพายอย่างเดียวเลย
คนนั่งอย่างนี้นะ ตูดแช่น้ำแล้ว Are you sleeping
ไอ้ที่กินมานะเข้าขวดแม่งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
เนี่ยแม่งกูเสียดายเบียร์กูเมื่อกี้ที่หายเลย
ไม่น่าเอาไว้ข้างล่างไงนะ
เดี๋ยวไปเติมต่อ เขามีเติมได้เรื่อยๆมีลำบากสุดวินดี้นะวินดี้ลำบากสุดเลยเนี่ย คุณเอก เหนื่อยยัง
โอ้ยข้างหน้ากอไผ่ขวาจ้วงจ้าขวาจ้วงจ้า
เริ่มแรงแล้วนะข้างหน้า
ขวาจ้วงเลยจ้า
เฮ้ยเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว อุ้ยเปิดตลอดว่ะ
เอา เราแสงแล้วไอ้
แซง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 ไปดึงไว้หน่อยไปใกล้ไปดึงไว้
ให้จังหวะเสียงนะเอาไป
เอาเฮ้ย เฮ้ยเลยเอาคอเสียงเรา
ไป
มันอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเขาจะฆ่าเรา หมาโหนหาว่าเราเป็นศพ
เฮ้ยใจเย็นพวกกัน เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
แก๊งอื่นเขาไม่เสียงดังแบบพวกมึงนะพวกมึงไปเสียงดัง
เฮ้ยเพื่อนมา ไอ้
เราไม่ได้เขาโดนหินเหรอ เขาโดนหิน
เดียวเราผ่าน
เขาโดนหิน
มันคาอยู่
มันโดนหิน
เออ
โอเค
โอเค She's
อยู่เหนื่อยอยู่เหนื่อย
handsome handsome
เดี๋ยวดูนะพรุ่งนี้เสียงไม่มี
ไม่ได้พรุ่งนี้คืนนี้แหละ
โอ้นั่งกลางนี่เหนื่อยมากเลยเนี่ยนั่งกลางเนี่ย
เจ้าของกล้องฮะ
กลัวเขาไม่ดึงเอาขาไขว้ไว้เลย โอ้ยเราไม่ทันแล้วนั่นน่ะ
พี่จอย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 
ไอ้ลำหลังห่างแล้ว
ต้องให้เห็นพายด้วย
พี่หมอพี่หมอ
พายอยู่กับมือเรา
อันนี้ต้องสู่ชันฮะอันนี้คนนี้ฮะต้องสู่ชันฮะ
ไว้
เจ๊ไม่ทำอะไรเจ๊ควรถ่ายนะ
โดนทิ้งห่างไว้ลำหลัง
เจ๊ไม่ทำอะไรเจ๊ควรถ่ายนะฮะ
ไม่ถ่ายเพราะว่าจะคอยดึงคนข้างๆเวลาน้ำแรงอ่ะ
อย่าเพิ่งไปมันจะถึงเร็ว
ใช่ใช่ใช่
จริงเวลา
ไป
ใช่
น้ำแรงอ่ะอันตราย
เวลาน้ำมันแรงๆดึงคนข้างๆไว้
ดึงคนไว้เมื่อกี้เราลืมดึงตัวเองไงมันก็เลยหล่นไงน่ะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ลืม
อันนี้เขาซ้อม
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ดึงเขาถีบเลยอ่ะ
ว่าเวลาตกเรือควรทำยังไง
ไม่ควรจะมีคำเราขึ้นเรือเนาะ
จ้ะ เพราะธรรมดาไม่ลอยคอ
เขาแชงแล้วหมดแล้ว เขาแชงแล้วหมดแล้วอ่ะ อุ้ย เราแชงแล้วเราแชง
พี่โยงครับพี่โยงนายใจฮะพี่โยงครับ พี่โยง
พี่ที่ไหนน้องเอ้าวันนี้ก็เป็นน้อง
โยนแม่งทิ้งไปเลยกล้องเลยนะ
มันไม่ตีลังกาเมื่อกี้เลยอ่ะ
ไป
เอาละเอาละเริ่มแล้วเอาละเริ่มแล้ว โอ้ตรงกลางเนี่ยมีใครไปได้สุดยอดเลยนะ ตรงกลางอันตรายนะ โอ้ไม่นะเราไม่ไปซ้ายนะ
ล้างน้ำเย็นเอาหมด
ลำน้ำเข็กลำน้ำเข็กโอ้ย โอ้ยเรือหมุนเรือหมุนโอ้ เอาพายวุดจามวุด วุดจามวุดโอ้ยลำนั้นสนุกมากเลยนะ
มันเคยมีลำไหนไหมที่ลงแล้วแม่งคว่ำทั้งลำ
มันเป็นเขื่อนชะล อน้ำอ่ะเขาบอก นะ
ใช่ฝาย
ฝายชะลอน้ำนะ
เป็นชั้นหิน
มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วโอ้
ไป ไป ไป
ตอนนี้เห็นทุกคนเลย
เราจะปีจอด
จับเชือกครับจับเชือก จับเชือกจับเชือกนิ่งๆพอ พระเจ้าจอดมันยอดมากเลย อะไรมาโดนเท้าผม ขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำ
โอเคเปล่า
ขอด้วยนะ
มิวนิกไฟเตอร์
คืนนี้ผมบอกพี่เบิร์ดแล้วนะคืนนี้ดูมิวนิก
นั่นตัวอะไร นั่นไปแล้ว
ทำไมผมรู้สึกเหนื่อย
เฮ้ยหลุดด้วย ไม่มี โอ้คอหัก
แตงเหรอใจเย็นใจเย็นเราไม่แตง
เฮ้ย
โอเค
ล่องน้ำเข็ก ล่องน้ำเข็ก เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า ไม่ได้ยินเสียงน้ำอีกแล้ว โอเค เติมได้เรื่อยๆมีลำบากสุดวินดี้นะวินดี้ลำบากสุดเลยเนี่ย เหนื่อยยัง
โอ้ยข้างหน้ากอไผ่ขวาขวาจ้วงจ้าขวาจ้วงจ้า
เริ่มแรงแล้วนะ
ขวาจ้วงเลยจ้า
เฮ้ยเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว ตรงไหนแบบน้ำแรงสุดจะบอกนะ ในหัวในหัว อ้าวไม่ทันเลย
หินแห้ง
โอ้ยหินแห้งเหรอ
แข่งข้างหน้าจะมีช่างภาพ
โอ้แล้วทับขแมวพุ่ง
เฮ้ย
ไม่รอดมาได้เว้ยเฮ้ยโอ้โห เราจะรีบมาก่อนเขาทำไมเนี่ยไม่เบาไม่เบาครับไม่เบาไม่เบาโอ้ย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  เฮ้ย โอ้ ยังไม่หมดยังไม่หมดความมันยังไม่หมด โอ้ เขามาเกยตรงนี้เหรอเราต้องลงตรงนี้เหรอ
ไป
ถือให้หน่อย ถือให้หน่อย ไปไหนไปตรงไหน
ไป
กล้องไม่เอากล้องเลยมุมอยู่ไหน ไม่เอามุมกล้องเลยนะ มันสูงพอสมควร มันสูงพอสมควร นะ สูงพอประมาณ
วันหลังดูนะกูมาทำอะไรที่นี่
อยากรู้นะเรามาทำอะไรที่นี่
ทีวีของตัวทีวีก็อีโง่
เขาเป็นเรือขวางคลอง อย่าไปไหน เรารอดมาได้เขาโดนหินก่อน
ถ้ามันมีลำเดียวเราผ่าน
เขาโดนหิน
มันโดนหิน
มันจะดีเหรอเอาตูดไปก่อนจะดีหรือ เอาไปไป ไปไปไป
วันหลังนะแนะนำให้มึงแข่งตั้งแต่6 โมงเช้าจะได้
ไม่เป็นไร โอ้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ถ้าหันข้างนี่จะอันตราย ไปครับไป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 ทวนไปทวนไปข้างหน้า ไปข้างหน้า มันจะเอากับเราเข้าป่า ต้นไม้ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้า
โอ้ของแท้ของแท้
อย่างน้อยก็ได้ของก่อนเป็นใบไม้เลยวะ
เพิ่งได้เข้าบ้านครั้งแรกนะเนี่ย
โอ้ย
ต่อไปหินครับหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ สา สุดยอด สุดยอดสุดยอดโอ้ โอ้ ของแท้ของแท้ โอ้ โอ้ เอาโอ้ยนักแข่ง นักแข่งยังเจ็บอยู่โดนอะไรวะ
ให้กูไปตัวเลยเถอะ
มันออกได้เข้าได้ออกได้ เป็นแก่งอันดับ ต้นๆของเมืองไทยนะ เนี่ยนี่แค่ครึ่งเดียวของมัน
ตีลังกาย
เปิดโหมด recording โอ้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  พอได้พอได้
ลำน้ำเก่งเอา
ลำน้ำเข็กลำน้ำเข็กโอ้ย โอ้ยเรือหมุนเรือหมุน
โอเคพายครับ
ไป
เอาไปวุดจามวุด วุดจามวุดโดยลำน้ำผม
คือมีลำไหนไหมที่ลงมาแล้วแม่ง
เขื่อนชะลอน้ำอ่ะ
ไป
มันไม่เห็นทุกคนเลย จับเชือกครับจับเชือกจับเชือกนิ่งพอ อาจารย์ยอดมันยอดมากเลย อะไรมาโดนเท้าผม
โอ้ยไหล
ขวดน้ำ ขวดน้ำ ขวดน้ำ
เดี๋ยวผมขอดูไอ้ลำหลังก่อนได้ไหม
หล่นเหรอ ทัน ทัน มันตอนนี้มันมาก
หมวกกันน็อก
โอ้ยแข้งเขียวเลยอ่ะ
ไม่ใช่
โดน
เฮียไม่เจ็บเก๊หัวโน
10แกง
ปล่อยให้เห็นท่าน้ำข้างหน้า
ใช่ใช่มี มันมีกล้องหน้าผมอีกตัวอกเนี่ย มีสองกล้องไม่ต้องห่วงเก็บรอบทิศเก็บรอบทิศ โอ้โหขาเข้าไปออกไม่ได้ <laughs> ขาติด โอ้โหข้างหน้าครับ จุดมักเลย ใหญ่ที่สุดเลย มันหมุนมันหมุนเลย มันหมุน เฮ้ย เฮ้ยเบ แม่พี่น้อง ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแสดงว่าหินมันใหญ่ แสดงว่าหินใหญ่ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมด เฮ้ยมันจะหงายเด้อ เอาถือ จะพายจะพายจะพายพายไปทางไหน ไปข้างหน้านะ เอ้ยตรงรถเราจะย้อนสอนนะ โยกโยก โยก เราจะขึ้นทวนน้ำใช่ไหม โอ้แล้วมันจะหันโอ้เจ้าหินแล้วมันหันโอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ย
เอาพาย
ล่องน้ำเข็ก
พายพายพาย หมดแล้วเอา
ล่องน้ำเข็ก เดี๋ยว
ไม่เล่นแก่อีกแล้ว ต่อไปนี้กูเข็ดแล้วกูไม่เอาละ
ไม่ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
อะไรวะโอ้สนุกจะตาย
โอเค ต้นผักคลุมนะยอดกินได้แต่ลูกกินไม่ได้นะมันลูกคล้ายๆอะไรอะ
จับเชือกไว้จับเชือก
เออลูกกินไม่ได้เพราะไม่ลูกกระโปรง
อันนี้มันไปแก่งใช่ไหม
ลูกกินไม่ได้แต่พ่อแม่กินได้
ปล่อยไหล
ลูกกินไม่ได้แต่พ่อแม่กินได้ตาย
ตอบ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 
ต้องพายไหม
จอโต
เอาพายพายพาย
จอ speed จอเอ๊ะพายเจ๊
โอ้ย
โอ้ยจอยไม่ speed เลย
โอ้ยน่าต้องการด้วยมากเลย
จอยไม่พายเลยจอ
เออ จอนกับคุณเอกไม่พายเลยไม่ได้พาย
ไอ้จอพักมากเลยเองก็ไปพายแม่มึงลูกชนาวีอะไรวะเนี่ยโอ้ทหารเรือนั่งทางนี้
โอ้โหทหารเรือก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง
เฮ้ยทหารเรือ
วันนี้ขอเพลงดอกจำปา
ทหารเรือ
อะไรนะ
เออดอกจำปาเอ้ยเปิดคาราโอเกะเอาเฮ้ยดอกจำปาอีกแล้ว
ร้องไม่ได้ ร้องได้แต่เฮ
เออมันดังมาได้ไงใครร้องใครเป็นคนแต่งวะ เข้าใจว่าคนลาว
เฮ้ยไอ้นั่นเขมรนี่หรอ ไอ้เขมร
ไอ้ดอกจำปาร้องได้แค่นี้ เดี๋ยวคนหมดนะเริ่มจากวัยรุ่นร้องนะ
No, you be careful because higher,
กลายมาเป็น คนไม่รุ่นแล้ว
very high.
อันนี้มันสตอช้างเหรอ
From
บ้า
เอ้าลูกสะบ้า
Are you okay?
อันนี้เหรอเขาไม่เล่นเหรอ
ใช่พี่ มันต้องรอให้ฝักมันแห้งพี่มันจะมีเม็ดข้างใน
อ๋อไอ้เนี่ยเหรอเพชรฝั่งเหมือนสตอนะ
สะบ้า
อะไร
เออมันสาบเหมือนกันแต่บ้ากับตอนะ
บ้า
กินแล้วจะบ้า
<laughs> ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ